Isuzu ก็ช่วยอยู่ในการประหยัด ถ้าเราสามารถประหยัดต้นทุนกำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถแตกยอดแตกหน่อในการขยายกิจการได้ ผมชื่ออภิสิทธิ์พงษ์โพธินันท์นะครับก็เรียกสั้นๆว่ามาร์คนะครับทำธุรกิจมาก็มากกว่า 20 ปี เปิดบริษัทหลายบริษัท เริ่มต้นที่บริษัทอภิสิทธิ์เอ็นเตอร์ไพรส์เกี่ยวกับการทำ repallet ของพลาสติกจำหน่ายเองทั้งในและต่างประเทศ Isuzu เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วในเมืองไทย แล้วก็มันเป็นภาพชินตาม ผมเป็นเขยนครปฐมนะ มาที่บ้านแฟนก็เห็นแกมี Isuzu อยู่แล้ว ก็มี Isuzu ทั้งหน้าสั้นหน้ายาว ก็เป็นภาพติดตานะครับ แล้วก็ใช้มานานจนปัจจุบันนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่ไม่ได้ขาย ผมไปทำงานผมผ่านทุกวันผ่านโชว์รูม Isuzu ซึ่งนครปฐมก็มีหลายโชว์รูมแต่จังหวัดนครปฐมเนี่ยอึ้งง่วนไต๋ค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จัก ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราค่อนข้างเชื่อมั่นเซลล์ด้วย แล้วก็ในตัวของสินค้ารถ Isuzu ด้วย รถทำงานคันแรกของผมเป็นรถกระบะ Isuzu เหมือนกัน น่าจะมากกว่า 20 ปีแล้ว Isuzu เนี่ยมันพังยาก มันยิ่งใช้ยิ่งอืดอ่ะ ตอนนี้ก็ได้แค่ 14 คันเองรถใหญ่นะเราให้ความสำคัญของเรื่องการดูแลรถนะ เราไม่เคยซ่อมอู่ทั่วไปเราจะซ่อมที่ศูนย์บริการเท่านั้น มันจะเรื่องของอะไรเรื่องของคำแนะนำของช่างพวกนี้เราค่อนข้างมั่นใจและมันใช้ได้นาน ถ้าเป็นรถบรรทุกนะ Isuzu เนี่ยเอาง่ายๆเปรียบง่ายๆนะผมว่ามันหล่อเพราะชอบภาพลักษณ์ของมันภาพรวม และพอได้ซื้อมาใช้มันอึดสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็ประหยัดสำคัญที่สุดเลย ผมมองว่ามาเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะ Isuzu เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ ในการบรรทุกสินค้ามันใช้ได้ทนใช้ได้นานแน่นอนต้นทุนถูกแน่นอน และเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ได้ชัด ศูนย์บริการของอึ้งง่วนไตนะครับมันเป็นศูนย์บริการที่เอาจริงๆอ่ะมันสนิทกันทุกครั้งที่ไปเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะซ่อมอะไรสักอย่าง หรือจะเปลี่ยนอะไรให้เราสักอย่างเขาจะโทรมาถามเราว่าเปลี่ยนไหมราคาเท่านี้สำคัญเนี่ยเราสามารถรู้ว่ารถเราเสร็จเมื่อไหร่ วันนี้ ผมซื้อ Isuzu มาใช้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือประสบการณ์จริงยังไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้ทุกคนไปลองสัมผัสดู และคุณจะรู้สึกว่ามันดีแบบไหนดีแค่ไหน สำหรับพวกเรานะครับในเครือของ AP Group 22 ปี มันคือเครื่องการันตีของการใช้รถ Isuzu และเราจะใช้มันต่อไปครับ